สบายดีป่าลุง
ตกนะฮะ ตกนะตกนะ ตกนะ
ลูกไหมลูก ลูกน้องสิโคมนะ
มันเหี่ยวไปเลยนะ
สวัสดีป้าลูกกันนะ มาหาเอื้อยแล้วมื้อนี่
สบายดีป่าลุง
น้ำจะนั่งหมอนน้ำเป็นพี่จะกดนะ สวัสดีป้าลุงไว้ มาหาเอื้อย <coughs> แต่เช้าพู้นมานำพอดา
สองคนนะ
อืม มาแล้วก็หน่อยเด้หน่อยเด้หมอว่ะตามหาเอื้อย หน่อยเด้ว่าสัตว์ หน่อยไปโรงเรียนพอดาวะ นอนหากระตื่นพี่น้องเอ้ยเอานอน จนสิตายสิยังไห้
มากิน
เล่งไห้เลือก ยามสินอนแล้วหมอหาแม่หมอ นอนแม่นอนแม่
กินละ
เออแต่พอดีเอื้อยมาฮอดเนาะท่านก็สิให้อีก
ว่าสัตว์อยากนอนนำแม่ อืม นอนกับบริเฮิงบันไดพอดีเอื้อยมาตรงเฮียนตื่น สัตว์ละพอแห้งมันสิหายอีกตื่นมาแล้วเห็นเอื้อย
กินรถ
เอื้อยเอาขนมมาสู่กิน นางลงมาห้ามกันนางกินเขาเอื้อยไว้ลูก
มันก็เอื้อยลูกล่ะ
แล้วอยากเอาขี้ปากให้เขาเขาเลยสิกิน มาบ้านหมู่กระดื้อเด้อ อืม เอาขึ้นมอนเอาขึ้นมอนนะน้องจะเตะลมไหม
ดาวด
<coughs>
ดาว
ตู่ไปห้ามตู่ไป ตู่ห้าม
มันอยู่บ้านนะมองผม
<laughs> โอ้ อือ ห้ามตู่ไป โอ้
ทำคือลายฮะ
อือ
ทำชื่อเท่าไร
คนหมู่อายตู่ไปห้าม
เอื้อยมิ้น
ตู่อีน้อยซะ ตู่อีน้อย ฮะ
ตูมินนี่จ้ะ
ตู่ห้ามมาว่าตาเขียว
ของไผ ของไผตูนี่
ไหน
ผูกเปให้นอนเลยนะกุไว้ละ ทำอิฐนอนพื้นนอนรับแล้วจมขึ้นเป ให้น้องนั่งตักเลยลูกให้น้องนั่งตักเลย นั่งตักกับบ่นั่งเลย
ตักพอได้คนจะพอคนเนาะ นั่งแล้วเท่ากันเลย พี่ไม่นั่งตักหญ้าพี่ไว้ มานั่งตักหญ้าพี่ไว้
อีลอยอย่าหัวมันยังเหตุกันหัวนะ พอได้ขึ้นมาพอได้จังสิเหตุกิน จะน่ะพอได้ขึ้นมาดอก แต่มันสิบ่มีผู้เอาเจ้านายหน่อย อย่าเลยเอาบ่แพ้กับยา นั่งดีๆนั่งดีขนมมาห้ามสิเฮียแล้วนะ
ตู่เลยแก้มเอื้อยเลยเฮ้ย
พอดีตื่นแล้วก็พอดีเอื้อยขี่รถมาแต่โรงเรียน
มามานั่งสิ
กำลังอยากให้แม่แม่ว่าซะ
มานั่งอยู่พี่เลี้ย นั่งตรงนี้มันต่ำ มานั่งตรงนี้
ตาม
มาไว้มานั่งตัวนั้นมันสูง
มาขี้ดื้อ
ตัวนั้นมันสูงนี่มานั่งตัวนี้มันยังต่ำ เอาไว้
เดี๋ยวพอดามาอยากจะไปอันตามมักทั่วให้ สร้าง
จิกแหน่หัวมันนะมันบ่ายแล้วนะ มันจะเป็นตากลางนึงแล้วนะ จิกหัวนะจิก ตัวนั้น
ออกสิอ่ะ
เออ
คอยดึงเนาะ มานั่งมานั่งแค่เบื่อพี่ว่า
อามา อามา
อืม
อย่ากัดเอื่อยเด้อ
เนี่ยเลยนะ
หึ
ก็แตก
ตุ๊ดใหญ่แท้
ไผ่ ไผ่ตด
ไปก่อน
ฮะ จังไหนน้องเจ็บลูก
น้ำจ้ะ น้ำต้น
โอ้ยคนสู้อ่ะ
ไปก่อน ถามบ่
อืม
ไผ่ซะ
ไป เอามา
ฮะ ไม่นี่ตด โอ้ ตู่จมูก
ออกแต่ก้นโตก็ว่ามินี่ต้น
คนสู้อ่ะนะ
ชั่วแท้ๆ ออกแต่ก้นโตก็ว่ามินี่ต้น โอ้ย
ส่งสองตัวอีได้ใส่ละ หนาวมาเสาเลย
ระวังมันสิเอาโลนหัว
โอ้มาขี้หายอ่ะนะ ขับที่แถวนี่ ให้เบียกนอนอู่นอนเป มันความว่าละที่หนึ่ง ขี้หายกับบริพินล่อง ก็เอื้อยแพงเอื้อยแพงเอื้อยเห็นไรแพงเอื้อยนะ แพงเอื้อยเด้อ มีแต่อยากกัดพี่น้องเอ้ยอยากกัดเอื้อย
นู
อืม
โดนนะโจมาท้องโตเสือกระท้องโต
ก็รอ
ไปที่ไหน
มันบัง
อืม
บังแล้วบัง
อยากแล้ว
แต่แล้ว แต่ได้เนี่ยไปจิกมันไปจิกมัน
โอ้โหบังห้ามไปเบิ่งบูนะเบิ่งอิหยังก็
ไปเบิ่งทางยายมินพูไปเบิ่งทางยายมินพู
เพียไว้ไว้ไว้
เบิ่งทางยายมินนะน่ะขนมหามโต๊ะเลยนะน่ะ เนี่ยสะไปเลยนะ
มูแน่เลย
เอาเสื้อเอาผ้านะเอาเพิ่นจะเห็นเพิ่นจะหากระตุก
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งเสียวออก
เอาไปเนี่ย
ไว้เอาขึ้นผาดำนี่
ผ้าดำนะขึ้น มันอยู่ โอ้เปื้อนแล้วมา มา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 หญ้าชันก่อน เปื้อน
อืมมันอันสาดอัน
มันที่ดิน ที่ดินร้อยนั่น
แถมสาดอันนี้คู่ใส่
ที่พุ่น
อย่าพามาให้มันก่อนให้ยาสั้นก่อน
เบิ่งหญ้าชันก่อนมันมีแต่ขี้พุ่น ที่จัดมันถอกวานนี่ดิ
อืม
มาจัดมินเนาะ ใช่เนาะ
เอานั่งบัดนี้
ดื้อจัดมิน ฉันก็ขี้ดื้อ
ไปไปไป เอาบัว
นี่มาเบิ่งอโบนี่บ้าน
นั่งเด้อนั่งเด้อ
นี่นี่นี่ นั่งเบิ่ง
แม่บอก
นั่งลง
เด่น
เอาแล้ว มาเอาแต่มิ้นจะจะจะ นี่
อย่ามันพี่มาเบิ่งพี่มาเบิ่ง
โอ้ย
อย่าแกะลูกอย่าแกะห้องเอื้อยมันขาดนะ
นะมาเบิ่งป่านี่อย่าไปแก้มันพี่ มาเบิ่งป่านี่ป่าฉลามนี่ ป่าฉลามมันเต้น
ปลาโลมา
ปลาโลมา
หมอว่าปลานิ่นหมอว่าลอยตัวแดงนะ
ใช่ไหม
นี่แดง
นี่คือว่าป่านี้
น้องอะ
ๆอืม
บ้าน
ตา
แดง
นี่ไถ อ้าวเบิ่ง
หนักกูจักเบิด
นกบอก นี่แมว นี่
หยุด มา
ไม่ยังค่ะ
มา บา บาดิน
ปลายัง
ปลานินผมนะ
บานิน
ปลานิ่น
ปลานิน
บู ไรยี่บ้า
โอ้หูจักกับปลานิน
จักเอื้อยอีก เก่งกว่าอีร้อยอีกแล้ว
ปลานินอีก
มันกินจ้ะ
มันจีบบนเพิ่นสินั่งเด้
ห่มห่มออกลูก
อ๋อบนเพิ่นสินั่ง
อืม
เฮ้ย
อืม
ห่มมันว่าเอาออกมันสิว่า
นี่นั่งเรื่อย
แพงเอื้อยเด้อแพงเอื้อยเด้อ
กัดบ่
แพงเอื้อย
อืม
แพงเอื้อยเห็นอะไรแพงเอื้อย สองคนกี่กินบ่ห่อบักใหญ่เลย เพิ่นกินไรก็เอื้อยอีกบ่จักนั่นนะ <coughs> โอ้ยเหี้ยได้ร้อยฮะ ร้อยมันจะเหี้ยอะไรนะมือนอกนะ
แน่ยิบแน่ยิบ
จิกมันแห้งโพดพระจิกนะ
ยิบสุด
โพลานานขึ้นมาเถอะ
ตัวบอกมันหรอบ่
อืม พอยามอยากเขาจะขึ้นมาเอง จังสิเฮ็ดให้
นี่ยังปากปาก
พี่ลูกพี่เอาอยู่ขวดพี่
มันสิเฮียมันสิเฮียนะจิกขึ้นให้น้อง ขนมนะ อย่ายิบท้องทางหน่อยไหม
ปงไว้ลูกปงไว้ นี่ในน้องในน้อยหนึ่ง ลองสมัคร หย่ำแน่
เอาไหม
เอาใหม่อย่างอีกพอ
เอาไหมบ่ เอาไหม
พอแล้วลูกพอแล้วฟังความมันอันไว้
เอาไหม
<laughs> กินขนมก่อนลูกจะเอาใหม่อีก
บ้าไม่ได้บอก
เออเออเออ ถือดีๆเออมือลูกฮะเจ้าเนี่ยนะจ๊ะ
อืม
มันสิเฮียนะ
เอาไง โอ้
เออนั่งอยู่ นั่งอยู่ในเลาะอยู่บ้านมาบ่อะไร โอเคแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอลาเลยเด้อจ้า มาเถามาป่วนมื้อนี้บ่ได้ไปใส่เลย บ่ได้กินให้สร้างซ้ำอีก ใส่ร้อยเด้ หึ
น้องนะ
ลมโหตูบจะสิบิน
อย่ากลัว แล้วไม่ได้เลย ส้มก็ได้เนาะ น้อยบ้า
ลูกร้อยน้องน้องเต็ง
อ่า อ่า